ก็จะพาทุกคนมาสวนสัตว์ Natural บำบัดเนาะ มันอยู่บนต้นไม้ด้วย มันคือจึ้งใจ ฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่เอาแรดอุ้ยอะไรห้อยลงมา อะไรห้อยลงมาน่ากลัวมากอุ้ย อังกอร์มีควายทำไมหน้าตาอาหลุ่มเจาะขนาดนี้เนี่ย <laughs> พอแล้ว
One, two, three, funky.
ดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Safari World นะคะ วันนี้เนี่ยเตยก็จะพาทุกคนมาสวนสัตว์นะคะ มาเจอกับสัตว์ที่หลายชนิดมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่า natural บำบัดเนาะเราก็จะมากันอยู่กับธรรมชาติแล้วก็สัตว์มากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปเจอกับสัตว์อะไรบ้างตามไปดูกันเลยจ้า โอ้โห นกกระยางยืนขาทางอยู่กลางทุ่งนาเอาไม่ใช่นี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมันอยู่บนต้นไม้ด้วย นี่มันฟลามิงกี้หรือเปล่า ไม่ใช่เดินช้ามากเลยนะ อุ้ยดูสิ มันงดงามแมากๆเลย โอ้โห มันคือจึ้งใจ วันนี้เรามาหาเพื่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์แบบ สับๆ แตกๆ ให้กันไปเลย โอ๊ยกลางปีกแล้ว เกียมจะบิน ตอนนี้กำลังยืนงงที่ดงหนอง อันนี้ก็คือเราขับเร็วไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าเราขับเร็วเนี่ย เรามีสิทธิ์เหยียบน้องเลยนะ ถ้าเราเหยียบน้องว้ายว้ายว้ายน้องบินแล้ว ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเอาแรด โป๊ะแล้วทุกคน มันคือแรดนะคะ โอ้ไม่ตัวใหญ่มาก เห็นแล้วนึกถึงนะเพชรละโอ๊ยไม่ใช่ อย่าหาแกโอ้แม่นกเขากรูจุก จุกกรูนกมันเฝ้ากรูหาโชมัน เธอมองความสวยฉันเหรอ แน่ละสิ เพราะฉันมันสวยมาก ไปแล้วนะ บาย กำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อย กินแบบไม่อุ๊ยอะไรห้อยลงมา อะไรห้อยลงมา ฮิปฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดิน อุ้ยอะไรมันเดิน มันมากับลูกด้วยทุกคน
Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short.
ไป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  วู้ฮู้ฮีฮ่า รอซันต้ามาอยู่ใช่ไหม วู้ฮู้ฮู้ น่ากลัวมากอุ้ย เสือ เสมอ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ อุ๊ยตอนนี้เราก็คือมาเจอสิงโตกันแล้วทุกคนตื่นเต้นมากบรรยากาศก็คือแบบ <gasps> ฉันจะโดน เสือขยุ่มสิงโตขย้ำไหมนะ นี่แหละคือเจ้าป่าที่แท้ทรูมีควาย มีควายอุ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วแกล้งตายแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ยเราหาอะไรโลกเอ้ย
You only talk to till summer ends.
นกน่ารักมาก
Ends. The best way to spend your day in it when you're only making $10 every 60 minutes.
แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ Tea House นะคะ
Clock out, you and me, one to
มาค่ะวันนี้เราจะมาให้อาหารนกกันนะคะ ไม่มา ไปอยู่ไหน ไม่ชอบให้จับ น่ารักไหมทุกคน กระโดดลงมาสิ น่ารักมาก กินไหม กินไหม อันนี้คือต้องป้อนถึงปากนะเพราะว่าถ้าไม่ป้อนถึงปากก็คือจะไม่กิน อุ้ยน้องชื่อวอรัสนะคะ น้องเป็นวอรัส ซึ่งน้องเหมือนสิงโตทะเลมากๆ น้องกำลังว่ายน้ำอยู่ ทุกคนน้องกลับเข้าฝั่งแล้ว ตัวใหญ่มาก มาแล้วลอยมาแล้ว มานี่เร็ว อุ้ย อุ้ยนี่คือวัวทะเลนะคะอุ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยทุกคน ทำไมหน้าตาอลุ่มเจาะขนาดนี้เนี่ย เหมือนเคยเห็นในเรื่อง Lion King ใช่ปะใช่ตัวนี้ปะอุ้ยดมตูดไปแล้วจ้า หอมอร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคน ทุกคน โอ้ยน้องน่ารักน้องจุ๋มจิ๋ม น้องคือนั่งเรียบร้อยน้องพับเพียบเลย งำ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
จบ บอกเลยว่ามันจึ้งมากทุกคน เสือตัวใหญ่มาก นี่คือที่มาของเสือนอนกิน อาจจะกินไม่มีตังนะ มีขอ ตื่นแล้ว มีตื่นแล้ว คือตัวอะไรอะ ก็คือตัวอะไรก็คือแปลกแท้นี่คือตัวอะไรอะ เอามาตัวนี้มั่ง เอาตัวนี้เอาไป เอาไป เก่งมาก อะไร อะไร ไอตัวนี้ดูท่าจะหิวจริงดูน้ำลายไหลเลยน่ะ ตัวนี้น่าจะหิวจริง ตัวนี้น่าจะแก่แล้ว นะก็คือโอ้ เดี๋ยวนะ อ่ะให้ตัวนี้อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกตัวหนึ่งเอานี้เอานี้เอานี้ ไม่เอา อิ่มยัง อิ่มยัง โอ้ยเป็นฟลามิงโก้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็ฟลามิงโก้ โห สวยมากนกฟลามิงโก้ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องกวางนะใช่น้องกวาง นางคือนายอาร่านะคะนี่นะคะนายอาร่า เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆก่อนนะ จับหน่อยได้ไหม ไม่ให้จับ คือไม่ให้จับ นะน้องคือไม่ให้จับน้องห่วงตัวนิดนึง แต่ดูท่าทางตัวนู้นจะไม่ห่วงตัวเพราะเหมือนอยากจะมาคุยกับเรามาก อุ้ยน้องน่ารัก น้องน่ารัก แอบตกใจ น้องน่ารักดูสิดูเข่าน้องสิ น้องตกใจอยู่นะ เสียงอะไร งงอยู่นะ น้องๆเนี่ย สนใจพี่ก่อนลูก สนใจพี่ก่อน เนื้อพี่อร่อยนะ ไม่เชื่อลองไหมล่ะ <laughs> พอแล้ว กับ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  ม้ามันร้องฮี่ฮี่แพะมันร้องแบะแบะ ทั้งม้าทั้งแพะ ร้อง เสร็จไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยก็ได้เจอสัตว์ที่หลากหลายชนิดมากแล้วที่สำคัญเนี่ยวันนี้เราก็ได้เจอสัตว์หลายชนิดมากๆทุกคนเป็นยังไงจุใจสนุกไหมแต่แอบเสียดายที่ยังมีสัตว์บางประเภทที่เรายังเข้าไปไม่ถึงนะเพราะว่าเราก็มาเย็นมากเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะถ้าทุกคนอยากเห็นอะไรนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็บอกกันมาเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องBAITOEY Channel ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย